ดับเบิลยู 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 คลิปกะฉ่อน ดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
ถ้าใครได้ดูผลงานของลูกพันท้ายนรสิงห์ต้องยกให้นิ้วโป้ง หรือสองโป้งเลยบอกมามันสุดยอด นี่ไม่ธรรมดาเสื้อผ้าหน้าผมไม่ต้องพูดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้จะเป็นทางด้านเสาดอกเหมย ทุกอย่างพร้อม นี่ครับมาวันนี้ ขอบพระคุณครับมาร่วมงานกันเดินทางมาด้วยเลยพัทยา ตีตัวมาเลยเอา อ้าวใจเย็นๆครับมา จบ ปมไปแล้วนะครับโอ้ยขึ้นหน้าขานี่ไม่ต้องรีบแบบต้องรัก แม่วันนี้มาสวยงาม นี่ครับ แม่ เราจะเห็นลวดลายของหัว ทางด้านสิงโต ที่ทางด้านต่างประเทศใจเย็นๆโอ้ยตบมือแล้วนะครับเคาะติดนะ แม่ ลูกพันท้ายนรสิงห์ครับหัวลายๆแบบนี้นะ นี่ครับ ไอ้มือกองอ่ะก๊อปเก่งเหลือเกินสวย ท่านหลักได้หัวไหนบอกมันสวยมากนะตอนนี้ผลิตเองแล้วประเทศไทย ตีกลองได้ด้วยเขียนมังกรได้ด้วยเขียนหัวสิงโตด้วยใครชอบลายนอกติดต่อ นี่ครับโสวัสดจัดไป อ่า นี่ครับแม่บอกมันต้องบอกให้หมดเลย เอ้ยตบมือแล้วนะครับแม่วันนี้มาดีเหลือเกินโถ่ย เป็นกำลังใจครับขอบคุณพี่ปิ๊นพัฒนหลนยังอยู่กับพวกเราครับทีมงานกะฉ่อนดอทคอม แม่วันนี้ช่างภาพทุกคนนะนี่ครับขอบพระคุณครับพระเดชพระคุณท่านพระครูธีระธรรมานันท์ นะครับประดับเกียรติชมการแสดง ขอบคุณทีมงานพี่ชูปานิวัฒน์ ทีมงานบทต้นครับพี่ชูเจ๊แป๊ะปะปุ้ยพี่ตุ้มมังกรยาพี่ตี ยังอยู่ครับคุณบอมมาวันนี้ ทีมงานลูกหลงเสือมากมาย อ่า มาติดดูครับสิงโตสิบเจ็ดคณะ เดี๋ยวอยากรู้วันนี้ว่าหัวสิงโตจะเป็นของใคร กองลายนี้สวยซะด้วยจะเป็นของใครหัวตะแปะหัวซิมแฉอีกเป็นสิบคู่ อ่ามาแล้วรายชื่อ ลายของอยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวจะได้รู้เดี๋ยวจะหย่อนทีละอันทีละอัน ต้องดูครับ มา อยากตัว โอ้ยสะบัดแบบนี้ โอ้ยสวยงามมา มานี่มาสีแดงนี่ครับ สีสันของนักแสดง ทุกๆคณะอาจจะเหนื่อยเมื่อยล้าแต่เราไม่ได้แข่งขันกัน เพราะว่าวันนี้ครับ ถือว่าเป็นมหกรรมที่ เราอยากให้พี่น้องมา สมัครสมานสามัคคีกัน ยกมาแบบนี้อ้าว นี่ครับแม่ ปรบมือดังๆครับ ดอกเหมยไปแล้ว เราผ่านไปแล้วไม่ต้องรีบ คณะที่สิบหก
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม